ตึงเลยคอเคอเขาไม่มีเหี่ยวอย่างเราหรอกเราเนี่ยยังเหี่ยว ทุกอย่างก็ตึงหมด <laughs> ยกเว้น ยกเว้นหูเขาไม่ตึง <laughs> ไม่เหมือนเรา เราทุกอย่าง <laughs> ทุกอย่างเหี่ยวหมด ยกเว้นหู <laughs> ทุกอย่างเหี่ยวหมด <laughs> เหี่ยวหมดทุกทั้งตัว <laughs> ยกเว้นหู <laughs> ตึง <laughs> พูดแล้วก็ขำ <laughs> มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องความจริงอะ เอาความจริงออกมาเปิดเผยซะนี่ <laughs> พูดเล่นนะ หูไม่ตึงนะ ทุกอย่างยังดีอยู่ <laughs> จะมีเหี่ยวบ้างหย่อนยานบ้างก็ตาม <laughs> แรงโน้มถ่วง <laughs> เชื่อเขาเหอะ อริสโตเติล <laughs> อริสโตเติล <laughs> ปลูกรัก อุตส่าห์พิทักษ์รักษาไว้ ชื่นชอชูใบ ปลูกรักไว้ไม้ ดอมดม พรวนดินรดน้ำเช้าค่ำพรำชม แดดลมมีใครพัดตองดอกใบ ฉันถนอมอ้อมไว้ ชื่นชูชูใจมิได้มางเมิน รักมาราย กับกายหายไป ใครเขาชิงดวงใจ ให้เรามองไม่ใฝ่ฝัน ซ่อนรัก เจ็บปวดใจนักรักล้างรา ปกปักรักษา ปลูกเจ้ามาหวัง ชมเชย ไม่เคยเห็นใจฉันบ้าง เออ เลินแล้วรักทำลายจิตตม ร้องได้แค่นี้ <laughs> ไม่มีโพยร้องไม่ได้ <laughs> เพลงนี้เพราะนะของคุณอะไรนะ เสียชีวิตไปแล้ว เพิ่งเสียชีวิตไปสองปีมั้ง อายุยังไม่เยอะเลย คุณ ออสบารันดี เอ้ย ออสคีรีบูนเสียงดีดี เออ นักร้องรุ่นนี้เสียงดีหมดเลยนะ ดังหมดเลยนะ ออสบารันดี ออสคีรีบูนก็เป็นรุ่นเดียวกันหมดเลยนะ แล้วก็ออส ออสชมพูพุตตี้ เคยดูเขา <laughs> เทียนจุดเวียนพระพุทธา ตัวข้า บุษบาขออธิษฐาน เราจะอยู่ด้วยกันอีกสิบห้านาทีพอนะคะ เท่าไหร่เท่ากัน <laughs> ได้ได้กี่ชั่วโมงก็ช่างมัน เทียนที่เวียนนมัสการ บันดาลให้ หทัยสมปรารถนา ดลจิตอีเรา ให้เขามารักข้า รักเพียงแต่บุษบา ดังข้านี้ตั้งใจ อาองค์พระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพร วิงวอนให้ หทัยระเด่นปานี รักอย่าเคลือบแฝง ดังแสงเทียนริบหรี่ ขอขอองค์ระเด่นมนตรีโปรดมีจิตนึกเมตตา ขอเทียนที่เทียนวน ดลให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบา ดังข้านี้ตั้งใจ สมัยก่อนมันก็มีเนาะเรื่อง อืม ก็ไม่อยากพูด <laughs> ได้แต่ฝันฝัน ตื่นมาเพ้อควร รักหนึ่ง